ให้คนอ่านภาษาอังกฤษมันเล่นเกมอะไรนะจำไม่ได้ช่างมัน แต่เล่นใน Roblox จะสนุกขนาดไหน มาเริ่ม ตัดสินจากภายนอกไม่ตัดสินจากไม่ตรวจอะไรเลย ตัดสินไปเลยไปไปเลยครับ ไปเลย อันนี้ก็ไปเลย นี่ไปเลย เขาแค่ใส่แว่นใส่หมวกเฉยๆไปเลย นี่ก็ดูแบบ อืม ได้เหมือนกัน โอ้ my god เสียเครื่องตัดหญ้า <coughs> อืม เกลียดเลย ไปเลยครับอ้าย ครับป่า ไปเลย อันนี้ก็ไปเลย ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลย อันนี้เหมือนจำได้ว่าเขามีแฝดนะ เดี๋ยวขอดูใน list ก่อน วันนี้พี่มีใน list นะครับ ไปได้ ดูแค่นี้แหละ อืม นี่นะครับได้แล้ว ไปเลย นี่ไปได้เลย นี่ไปเลยเลย มีคนเข้าซ้ำช่างมัน เรียบร้อยครับโดนแมวแดก เงียบอืมอ่านไม่ออกอืมอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก อืม นี่กดตรงไหนต่อวะนะไม่เคยเล่นซะด้วย Oh my gosh เล่นต่อครับพี่ ไอไปเลยไปไปไป ไปเลยครับพี่ ไปเลย ดูจากวันนี้ดูจากภายนอกไม่ดูไม่ตรวจบัตร ไปเลย ฮึ อืมคนนี้ดูแบบอืม แค่หน้าตาก็ไม่ใช่หรอพี่ แบบแบบ ขอลองตกคนนี้ดีกว่า สุ่มเอาว่าจะตรวจใครบ้าง ชั้นสอง ห้องหนึ่ง อาศัยอยู่กับใครวะ ช่างมัน ไอ ดี สองแปดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า สองแปดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า โอเค สองแปดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า โอเค ไอ ดี ได้ หน้าตาเหมือน จุ๊บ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 โอ้ my god เอา ใน list มีไหมเอ่ยพี่ครับวันนี้ วันนี้ดูเหมือนว่าพี่จะไม่มีใน list นะครับ แต่ช่างครับ ไปได้เลย ไม่เปิดประตู จะแกล้งยูโมโห ไม่โมโหวะ งงนั่นนี่อ่ะ โอเคครับพี่ Hello ลองดิ ลองไว้วัดใจ ไอ้หยอกเอ๊ะ หน้าตา ในเมื่อเราอ่านไม่ออก เราก็จะทำมั่วๆ โอ้ยสำรวม เลยครับพี่ ว้าว ว้าว น้องฉลาม หน้าตาเหมือนไหม อันนี้ดูจากภายนอกเลย หึ สวัสดี นายเหรอ เหมือน เราจะเช็คแค่หน้าตาก็พอครับ อือหือ หยุดเลยคนนี้ อู้ คนนี้ คนนี้ดีนะเนี่ย หล่อ อ่า โอเค หน้าตาเหมือนไป ดูหน้าตานายสิ เหมือนไป เราจะโดนแมวแดกแต่แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อืม โอเค เขามีฝาแฝดนะคนเนี้ย โดนแมวแดกครับ เรียบร้อยครับ โดนแมวกิน อร่อยเลย ไม่เป็นไรครับ เราจะเล่นต่อ อืม คนนี้ไปได้เลย แค่พูด hello เราก็เข้าไปนี่ อืม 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 ไอดีละเจ๊ หน้าแค่หน้ามันก็ไม่เหมือนแล้วเจ๊ หน้าไม่เหมือนเลยเจ๊เอ้ยเจ๊ อือหือ ไปอยู่กับเจ๊นั่นเลย หืม คุณเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้เองนะ ห้องไหนนะ ชั้นสามห้องสอง ศูนย์สามศูนย์สอง เออว่ะอ่านไม่ทัน มันจะมา เข้าไปแล้วมึงใคร ทำไมพี่เขาไม่เปิดหน้ากากบ้างวะ อืม อืม เอ๊ะทำไงดี ตัวชิ้นหน้าตาสิ ห้องไหนวะ ลืมละ อันนี้ใช่เรียกห้องปะวะ ไม่รู้อะแต่รู้ว่ามันไม่มี คุณคะ นี่มันผมนี่หว่า คนนี้นี่ผมนี่หว่า อะไรวะ เนี่ย ไม่รู้อะ โทรไปก่อน อือหือ น่ากลัวจังวะ ชิบหายละ โอ้ ห้อง เอ้ยชั้นหนึ่ง ห้องหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง โอเค ตัวจริงเขาน่าจะอยู่นั่น ส่วนใครก็ไม่รู้ ขอโทษที่หยาบคาย แต่ผมเป็นคนอย่างนี้ พี่ครับไปเลยครับพี่เข้าไปเลย ไปเลย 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 หนีไป สุดขอบฟ้า ไหนมีใน list ไหม อ้าว ไม่มีใน list นะพี่ พี่ครับ อืม ศูนย์สามศูนย์สี่ วันนี้พี่ไม่มีใน list นะ แต่ไม่รู้อะ อ๋อไปเลยพี่ เราต้องเช็คอย่างนี้เว้ย อยากจะไป ไปเลย ไม่ต้องมาทักทายผม คุณเป็นใคร ผมไม่รู้จัก คุณไม่มีใน list ไม่ต้องมาทักทายผม ไปเลย หนีไปไหนก็ไป มาแล้วเหรอไอ้พี่ครับ อืม แปลกๆนะลืมด้วย ดูยังไงก็ใช่ ศูนย์สามศูนย์สาม อ๋อ แสดงว่าใช่ โอ้โห เฮลโล พี่ อีกแล้วนะ ทำไมถึงลืมอ่ะ อืม ดูยังไงก็ดูใช่นะ ชั้นสองห้องสาม ศูนย์สองศูนย์สาม โทรเช็ค เราต้องโทรเช็คเว้ย เออ อืม ไปเลย หืม ลางสังหรณ์ ไอดีไม่ อันนี้ไม่ โอเค ไอดีล่ะ เออ อืม อืม ชั้นหนึ่งห้องสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม แสดงว่าใช่ โอเคมาปกติ พี่เอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยทำไมวันนี้มีแต่ของเดิมมา ทำไมทำไมทำไม ชั้นสองห้องสี่ ไปโทรก่อนอย่างแรกอะที่ต้องทำอะครับ ไปเลย แมวอย่าแดก แมวอย่าแดกหัวผมนะ พี่มีในลิสต์ไหมมี อาศัยอยู่ห้อง ศูนย์สามศูนย์สี่ จนจะจำเบอร์โทรได้ทุกห้องแล้วมั้งเนี่ย นี่ไง แสดงว่าใช่ไปไปเลยไปเลย ผมโดนแมวกินครับพี่ ไม่เป็นไร คนเราเริ่มใหม่ได้ เอ้าเปิดมาก็ลืมอีกแล้ว ทำไมในภาพมันดูยิ้มกว้างจังวะ มีไหมครับ ไปเลยไปเลยไปไปไป ตัวเนี้ย หน้ากลับด้านมันเลยเหรอ ถ้างั้นก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ บ๊ายบายค่ะ